สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ผมก็ได้เดินทางไปทางภาคอีสานแล้วก็เลยข้ามต่อไปถึงสปป.ลาวนะครับ แขวงสะหวันนะเขต พบต้นไม้สีขาวมันยืนต้นออกดอกกันอยู่ริมทางเนี่ยเยอะแยะมากมาย ต้นนี้เนี่ยมันคือต้นพยอมครับ พยอมเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยและ เซาท์อีสต์เอเชียครับ ออกดอกช่วงหน้าแล้งสีขาวมีกลิ่นหอมมาก และในบริเวณใกล้ๆกันในที่เดียวกันเนี่ยเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งครับ สีแดงแชดเลยทีเดียวครับ แดงส้มแสดเนี่ยนะครับ อันนี้เรียกว่าทองกวาวทางภาคอีสานเรียกว่าดอกจานนะครับ เอ่อ แต่ทางบ้านผมแถวสุพรรณบุรีเรียกว่าดอกทองนะครับ ดอกจานนี้ก็จะพบได้ทั่วไปตามหัวไร่ไปนาท่านผู้ชมสีแดงโดดเด่นเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม แล้วก็ยังมีไม้อีกชนิดหนึ่งที่บานในช่วงหน้าแล้งนี่ก็คือดอกงิ้วนะครับ ก็จะเห็นแดงอยู่ทั่วทั่วไป อันนี้งิ้วนี่ก็เป็นไม้พื้นเมืองของไทยของลาวเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีอีกชนิดหนึ่งออกดอกช่วงนี้เช่นเดียวกันเป็นสีแดงเช่นเดียวกันก็คือประดู่แดง ประดู่แดงนี่ไม่ใช่ไม้พื้นเมืองของไทยนะครับ เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ทั้งดอกประดู่แดง ดอกจานหรือทองกวาวเนี่ยนะครับ เอ่อ แล้วก็ดอกพยอมเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม มันจะออกดอกได้ดีมาก ถ้ามันแล้งนะครับ พวกนี้มันเป็นไม้ที่ต้อง มันต้องแล้งมันถึงจะออกดอก ถ้ามันไม่แล้งมาก ถ้าไปให้น้ำรดน้ำมันเนี่ยนะครับ มันจะมีแต่ใบนะ แล้วก็ถ้ามันแล้งมากๆเนี่ยมันจะทิ้งใบเหลือแต่ลำต้น แล้วก็ออกดอกมาเต็มเลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพูดถึงดอก เอ่อ พยอมก็แล้วกันนะครับนึกถึงเพลงของชรินทร์นันทนาครท่าฉลอม พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก พยอมยามยาก พยอมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีชื่อในภาษาไทยเยอะมากเป็นชื่อคนชื่อผู้หญิงนะครับ ชื่อพยอม ดอกพยอม มีความหมายในด้านมงคลก็คือรอมชอม ออมชอม พยอมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะนิยมเอามาตั้งชื่อเป็นสาวงามท้องถิ่นภาคของไทย ผมได้ยินเพลงของรวงทองทองรั่นทมร้องแก้ชรินว่า มหาชัยหรือจะไกลจากท่าฉลอม เหมือนดอกพยอม ไม่สอยไม่ลอยมาหา ในความหมายก็คือดอกพยอมเนี่ยมันอยู่สูง ถ้าไม่สอยเนี่ยมันก็ไม่ลอยลงมาหา อันนั้นก็หมายความว่าผู้หญิงสวยๆเนี่ยก็ต้องไปจีบแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ พยอมเนี่ยมีประโยชน์มากมายทั้งด้านด้านการใช้เนื้อไม้ มันเป็นไม้เนื้อแข็งเอามาใช้ในการก่อสร้าง มันแข็งขนาดว่าเอาไปสร้างเป็นหมอนรถไฟได้ทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไม้พยอมเป็นไม้อนุรักษ์หายากเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันโตช้า ผมก็ปลูกไว้แต่ว่าชาตินี้คงไม่ได้เห็นดอก ก็ต้องไปเดินหาชมดอกเอาแถวภาคอีสานนะครับ แถวเนี้ยปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันแล้งดีนะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พยอมก็ออกดอกพรั่งพรูอยู่ตามหัวไร่ปลายนาเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะบางบ้านเนี่ยปลูกไว้หรือไม่ได้ปลูกไว้มันขึ้นตามป่าแล้วมันหลงอยู่ตามป่าเนี่ย ก็บอกดอกพยอมเนี่ยเอามาทำเป็นอาหารได้ครับ ลำต้นเนี่ยนะครับ นี่ต้นนี้ใหญ่มาก ต้นสีน้ำตาลเทาเนี่ยนะครับ เปลือกห่างๆแยกๆออกดอกเป็นพวงพุ่ม เมื่อดอกโรยลงมาบนพื้นเนี่ยจะเป็นสีขาวทั่วไปหมดเลยครับ นี่คือดอกพยอมร่วงโรยลงมา ตอนนี้ดอกพยอมเป็นไม้หายากนะครับ นี่ผมก็ถ่ายที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามครับท่านผู้ชม ดอกพยอม ดอกพยอมเนี่ยร่วงลงมาเต็มเลยกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยครับ ผึ้ง เอ่อ แมลงตอมกันว่อนเลยล่ะครับ เนี่ยฮะ ดอกพยอม เขาบอกดอกเนี่ยเอาไปทำอาหารได้เป็นพืชสมุนไพรไทยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชม ก็ไปหาปลูกตอนนี้ต้นพยอมก็ราคาแพงถ้าเป็นไม้ขุด เป็นไม้มงคล เป็นไม้เนื้อแข็ง ประมาณช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยพยอมใบจะร่วงนะครับ ปล่อยให้มันร่วงให้หมดเลยนะครับ อย่าไปตกใจ อย่าไปให้น้ำนะครับ เพราะว่าถ้าไปให้น้ำมันจะไม่มีดอก เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันใบร่วงเนี่ย ถ้ามันร่วงจนเหลือแต่ต้นเนี่ยนะครับ ฝนไม่ตกลงมาเลยเนี่ย ดอกพยอม ช่วงปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งแต่เดือนธันวามาจนถึงกุมภาเนี่ย ฝนไม่ตกเลย เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย พยอมจึงออกดอกทั่วไปกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วเนี่ยนะครับ เนี่ยบริเวณใต้ต้นพยอมท่านผู้ชม ผมก็เอ่อเพิ่งปลูกไว้ไม่ได้เห็นต้นสวยงามขนาดนี้ครับ พะยอม มีความเชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นพยอมภายในบริเวณบ้านจะทำให้ไม่ขัดสน ไม่ขัดสนเรื่องเงินทอง ผู้คนรักใคร่อยากช่วยเหลือ หรือเห็นอกเห็นใจ เนื่องจากคำว่าพยอมเนี่ยมีความหมายถึงการยินยอมผ่อนผัน หรือการประนีประนอม ต้นพยอมยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรนะครับ นี่ใบพยอม เป็นสมุนไพรที่รักษาโรคลมบำรุงหัวใจบำรุงเลือด ลดไข้แก้ท้องร่วง แก้ลำไส้อักเสบนะครับ อันนี้ก็คือสรรพคุณของพยอม ดอกพยอมเนี่ยก็สามารถที่จะนำเอามารับประทานได้ เชียงใหม่เรียกว่ากะยอมนะครับ ขยอมเนี่ยลาวเรียกขยอมนะครับ ท่านผู้ชม พบได้ทั่วไปเนี่ยนะครับ แถว Southeast Asia นี่แหละพยอมครับ เนื่องจากว่าพยอมเนี่ยนะครับมีความหมายดีในแง่ของความหมายและลำต้นก็มีประโยชน์ดอกก็สวยงามมีกลิ่นหอมสีขาวสะอาดบริสุทธิ์จึงนำเอาจึงนิยมที่จะนำเอาชื่อพยอมเนี่ยมามาเป็นชื่อของหญิงสาวสวยเช่นพยอมพยอมเนี่ยจะออกดอกพร้อมกันทั้งต้นเป็นสีขาวมีกลิ่นหอม ตอนนี้เนี่ยไม้พยอมเนี่ยก็นิยมปลูกกันตามบ้านเรือนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยนั่นแหละครับถ้าปลูกให้ต้นมันใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาอันยาวนานทีเดียวท่านผู้ชมคนโบราณสอนไว้ว่าเมื่ออายุมากแล้วเนี่ยห้ามปลูกไม้ยืนต้นผมก็ปลูกไว้แล้วครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้คิดหวังว่าจะได้กินได้ใช้ได้ดมดอกครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาหาดมดอกเอาแถวหัวไร่ปลายนาแถวภาคอีสานนี่แหละจะเจอเยอะมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ปลูกไว้เองนี่ก็ให้มันติดแผ่นดินไว้อย่างนั้นแหละครับช่วยกันปลูกต้นไม้โดยเฉพาะต้นพะยอมครับท่านผู้ชมพะยอมยามยากพะยอมเนี่ยประโยชน์ของเนื้อไม้ที่เอามาใช้ในการก่อสร้างได้มากมายแล้วเนี่ยนะครับดอกเนี่ยเขาบอกว่านำมาปรุงเป็นอาหารได้มาแกงส้มต้มจืดผัดน้ำมันหอยเจียวไข่ลวกต้มดอกพะยอมเนี่ยเขาว่ามีคุณค่าทางอาหารมากทีเดียวนะครับมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนมีเส้นใยมีไขมันธาตุเหล็กมีประโยชน์ต่อร่างกายเปลือกของต้นเนี่ยนำเอามาใช้ในการในการเอ่อในการแพทย์นะครับเอาเป็นว่าสรรพคุณของพะยอมเนี่ยมาเข้าเป็นสมุนไพรไทยได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับตามตำราเขาเขียนว่าเปลือกของต้นพยอมเนี่ยเอามาใส่ในของหมักดองเพื่อกันบูดได้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหประโยชน์มันเยอะทีเดียวเขาบอกดอกพยอมเนี่ยมีรสหอมไม่ใช่ไม่ได้มีรสหอมมีกลิ่นหอมนะครับเพราะนั้นปรุงเป็นยาแก้ลมบำรุงหัวใจลดไข้เปลือกต้นเนี่ยมีจะมีรสฝาดต้มน้ำดื่มแก้ท้องร่วงแก้ลำไส้อักเสบฝนเอาเปลือกเนี่ยมาฝนทาสมานบาดแผลชำระแผลได้เนี่ยคือเข้าป่าก็ประโยชน์ของต้นพยอมเนี่ยครับรักษาผดผื่นคันเนี่ยโอ้โหประโยชน์เป็นสมุนไพรเนี่ยเปลือกต้นพยอมต้นพยอมต้นนี้ใหญ่มากผมเจอที่หัวไร่ปลายนาขออนุญาตเจ้าของเขาเข้าไปถ่ายต้องใช้คนโอบเนี่ยประมาณสักสามคนเลยทีเดียวครับอันนี้ผมถ่ายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับพบอยู่ข้างทางก็จอดรถไปเดินเล่นใต้ต้นพยอมหอมดอกพะยอมเพลงท่าฉลอมเนี่ยฝังใจมาตั้งนานนมแล้วครับพี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอ ม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก พยอมยามยากฝังหูมาตั้งแต่อายุน้อยๆจนมาแก่เฒ่านี่นะครับ เพิ่งได้เห็นต้นพยอมออกดอกเต็มต้นมีกลิ่นหอมสวยงามขนาดนี้ ต้นใหญ่โตปลูกไว้เองที่บ้านเนี่ยแถวสุพรรณบุรีท่านผู้ชม ถ้ามันพบอยู่ข้างทางมันก็โดนตัดเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์กันหมดแล้วล่ะครับ ไม่ค่อยหลงเหลือให้เห็น แต่ว่ามาบัดนี้ก็ต้องเป็นกลายเป็นไม้หายากเนี่ยปลูกตามหัวเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกหรอกครับ ไปถามเขาแล้วเขาบอกว่ามันมันติดที่ดินมาแบบนี้ตั้งนานนม ถามน้องเขาบอกว่าโอ้ยผมเกิดมาผมก็เห็นต้นพะยอมต้นนี้ มันยืนต้นอยู่หน้าบ้านแล้วล่ะครับกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลย ถามเขาบอกน้องรู้ไหมนี่มันต้นอะไรเขาบอกไม่รู้หรอกครับ แต่รู้ว่ามันดอกสีขาวแล้วมีกลิ่นหอมก็เลยบอกว่านี่แหละต้นพะยอมครับพะยอม ท่านผู้ชมครับพยอมเนี่ยไม่ได้นิยมมาตั้งชื่อเฉพาะผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ชื่อพยอมได้ เช่นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงโด่งดัง พระพยอมครับ ก็โอ้โห ชื่อเสียงโด่งดังทีเดียวนะครับ ท่านพระพยอม มหาชัยหรือจะไกลจากท่าฉลอม เหมือนดอกพยอม ไม่สอยไม่ลอยมาหา หากพี่ไม่รัก โอ้โห เอาเป็นว่า เนื้อเพลงก็จำได้ไม่หมดหรอกครับ แต่ว่าชื่นชมกับเพลงท่าฉลอมมหาชัย มหาชัยอะไรท่าฉลอม ซึ่งวนเวียนอยู่แต่ชื่อดอกพยอม วันนี้ได้เห็นดอกพยอมเต็มตาโบกสะบัด เอ่อ ไปตามสายลมส่งกลิ่นหอม นี่ท่านผู้ชม เอ่อ ถ้าไม่เกรงใจเจ้าของนี่อยากจะเด็ดดอกพยอมเนี่ยเอามาเจียวไข่กิน เขาบอกว่ามันมีประโยชน์สรรพคุณทางยา นี่นะครับ เอามาทอด <laughs> มาผัดน้ำมันหอย ดอกพยอมเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้มันส่ง เอ่อ สัญลักษณ์ว่ามันหน้าแล้งแล้วล่ะครับ มันบานดอกพยอมบานเนี่ยมันเหมือนถึงว่าปีนี้แล้งแล้วก็ดอกพยอมบานไปทั่ว ส่งกลิ่นหอมโชยไปทั่วครับ ท่านผู้ชมก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมก็ขอให้ได้รับความสุขจากการ เอ่อ ได้เที่ยวชมดอกพยอมกับผมนะครับ สวัสดีครับ
ไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าสวรรค์จะส่งเธอมา ไม่อยากเชื่อสายตา ว่าวาสนาจะได้รู้จัก จากคนที่ไม่คุ้นเคย จากคนที่ไม่เคยทัก ได้มาเป็นคนที่รักกันหมดหัวใจ แม้นโชคชะตา จะบอกว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเข้าใจ จะจดจำเธอเอาไว้ชั่วนิรันดร์ ความรักที่เลยผ่าน วันวานยังย้อนหวนคืนได้ถ้าเราสองคนมั่นใจว่าเรายังรักกัน ต่อให้มีใครเข้ามา ต่อให้โชคชะตา